สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ phaptawan Channel อยู่กับแพรวเองค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ แพรวจะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะทำอาหารสูตร healthy อีกแล้ว ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่แพรวเชื่อว่าหลายๆคนชอบมาก ตัวแพรวเองก็ชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเวลาไปซื้อกินแล้วมันแบบรู้สึกผิดอะเพราะว่ามันอร่อยมากเลย แล้วมันแคลอรี่สูงด้วย แล้วก็มีน้ำตาลสูงด้วยต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแพรวจะพามาทำ Nutella ทาขนมปังนะคะ คือมันจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ ไม่ได้เหมือนเตรียมนะคะ แต่ว่าเรียกว่าทดแทนกันได้อยู่ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ healthy ดีกว่าแบบซื้อกินเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ว่าเราทำเองยังไง แล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ สูตรนี้แพรบอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรที่แพรเอามาปรับจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ทำบ่อยแล้วรู้สึกว่าเออมันลงตัวแล้วแล้วมันก็อร่อยดีด้วยนะคะ สูตรนี้เนี่ยจะไม่ใช้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแทนเพื่อจะได้ให้มันเป็นตัวเลือกเนาะมีความหวานแต่ว่าก็ยังแบบไม่ได้แบบน้ำตาลพุ่งปรี๊ดอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆน่าจะชอบกันแล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แบบหลายๆคนเนี่ยต้องกักตัวอยู่บ้าน work from home อะไรต่างๆ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมทำสนุกๆคลายเครียดได้นะคะ พร้อมแล้วอยากรู้ว่าช็อกโกแลตทาขนมปังสุด healthy ของเราทำยังไงนะคะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ มาดูส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีอย่างแรกนะคะ เป็นฮาเซลนัทดิบนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ผงโกโก้ เกลือ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แอบละลายแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Vanilla Extract ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องอบส่วนของฮาเซลนัทก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยใช้สองถ้วยตวง เราก็ไม่ต้องชั่งก็ได้ อันนี้จะเป็นเม็ดฮาเซลนัทดิบนะคะ ซึ่งอันนี้เราหาได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถอบในเตาอบ หรือว่าจะอบในเครื่อง Air Fryer ก็ได้นะคะ เราก็ เทใส่มา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แพรก็จะเอาเครื่องอบหม้อทอด Air Fryer นะคะ ของแพรเอาแพรก็จะเทลงไป จากนั้นเนี่ยเราก็จะอบนะคะ ซึ่งใช้ความร้อนที่สักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ลองดูสัก เจ็ด นาทีก่อน ถ้ามันเริ่มหอมยังไม่ไหม้เนี่ย เราก็ดูปรับเวลาเอาให้เหมาะสมแล้วกันพยายามอย่าให้มันไหม้ให้มันแบบสุกกำลังดีเนาะ ตั้งเลยค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ สรุปก็คือแพรวอบทั้งหมด สิบสอง นาทีนะคะ เพราะว่ารอบแรก เจ็ด นาทีเหมือนมันจะยังสุกไม่ดีพอ ตอนนี้คือแบบเหลืองอร่ามแล้วก็หอมมากๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราก็ได้ฮาเซลนัทอบมาเรียบร้อยนะคะ เหลืองแบบกำลังดีมากเลย แล้วก็หอม หอมมาก แอบชิมให้ดู อืมถ้าอยากรู้ว่าสุกไม่สุกนะคะ เพื่อนๆสามารถทดสอบได้ด้วยการชิมแบบแพลวถ้าสุกแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบของฮาเซลนัทแบบอโรมาขึ้นจมูกมาก แต่ว่าถ้ากลิ่นมันยังไม่แรงหรือกลิ่นมันยังไม่ชัดเนี่ยแสดงว่าต้องอบเพิ่มอีกนิดนึง อันนี้ก็คือสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมากระเทาะเปลือกนะคะ เปลือกดำๆอ่ะเนาะ เราก็ใช้ผ้าสะอาดแบบนี้นะคะ ปูเลย แล้วก็เทฮาเซลนัทลงไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาผ้านะคะ แบบนี้เลยนะ ปิดแล้วก็นวดนะคะ เพื่อให้เปลือกมันหลุดออกมา เราก็เตรียมโถปั่นของเราไว้ได้เลย เนี่ยมันก็จะได้ประมาณแบบนี้ บางอันมันก็จะไม่ออก แต่เราก็ไม่ต้องซีเรียส ถ้าออกก็คือออก ไม่ออกก็คือไม่ออกนะ เราก็เอามาพักไว้ก่อน อันไหนที่เปลือกมันออกไม่หมดอะไรเงี้ย เราจะเอาแบบมือเอานิ้วแกะมันหน่อยออกหน่อยก็ได้ แต่ถ้ามันติดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ออกจริงก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ซีเรียสขนาดนั้น อันนี้นะพูดเลยว่าฮาเซลนัทอบแล้วแล้วเย็นแล้วคือแบบอร่อยมาก เหมือนกินแบบข้างในของช็อกโกแลตเฟอเรโรนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือ moment of truth คือตอนนี้แพรอยู่ที่บ้านที่อยุธยานะคะ ปกติเนี่ยแพรจะทำกินที่กรุงเทพก็จะมีเครื่องปั่นที่บ้านกรุงเทพแพรลืมเอามาด้วย เราคิดว่าที่บ้านที่อยุธยามันต้องมีเครื่องปั่นแหละ แต่ว่าคือก็ไม่รู้ว่าเครื่องปั่นที่นี่กำลังมันจะพอปั่นถั่วให้เป็นแบบเป็นครีมได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวมา ลองดูมาให้คุกกี้ทำนายกันแล้วกันนะคะ ขอให้ได้ด้วยเถิดสาธุ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาลองใส่ดู โหยลุ้นแทบแย่นะคะ คือตอนนี้มันก็มีความเป็นครีมแล้วนะคะ เดี๋ยวพอจะเปิดให้ดูนิดนึง โอ้โห สวยงามมากเลย จะบอกว่า ประทับใจมาก คือแบบหอมแล้วเนื้อครีมแบบคือ smooth มาก คือจะบอกว่านี่ นี่อาจจะเครื่องปั่นนี้อาจจะดีกว่าเครื่องที่มีที่กรุงเทพอีกนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เป็นน้ำเลยอ่ะ ก็ได้ครีมแบบนี้มาแล้วนะคะ smooth smooth เราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปนะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่ก็คือช้อนโต๊ะของเรา หนึ่ง สอง สาม สาเหตุที่แพลใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปเนี่ยนะคะ มันช่วยให้ช็อกโกแลตที่เราจะทำเนี่ยความหอมกลิ่นมะพร้าวคือแพลส่วนตัวชอบด้วย แล้วก็มันมีความ creamy แล้วมันปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะเพิ่มตัวน้ำตาลลงไป น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยข้อดีของมันนะคะ ก็คือมันเป็นน้ำตาลแบบไม่ขัดสี เพราะฉะนั้นในการดูดซึมมันก็จะแบบช้ากว่าพวกน้ำตาลทรายอะไรต่างๆแบบ แบบนี้เลยน้ำตาลมะ ค่ะ อันนี้มันจะหวานแบบอ่อนๆ ละมุนละมุนลิ้นมาก จากนั้นนะคะเป็นผงโกโก้นะคะ แพรก็จะใช้ตัวนี้เป็นทิวลิปโกนะคะ จริงๆก็ไม่ได้มียี่ห้อที่ fix อะไร แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนแบบ ไปเจอซูเปอร์แล้วก็เจอมา แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูน่ากินดี ช่วยก็จะเป็นช้อนอันนี้ เกลือนะคะ ใส่มากไปเดี๋ยวเค็ม หยิบมือเดียวพอ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น vanilla extract นะคะ จากนั้นนะคะก็ปั่นต่อเลยค่ะ โอเค คิดว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันสักนิดนึง แบบนี้ก็คือโอเคแล้วว่ามันอาจจะไม่แบบ smooth เท่า แต่ว่ามันก็โอเคเลยนะ เดี๋ยวว่าแล้ว โหยดูดีแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เนี่ยจะบอกว่าชิมให้ดูนิดนึง อร่อยดีมาก คือเสน่ห์ของนูเทลล่าทำเองอยู่ที่ความ ความ healthy นะนะ คือมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบรสชาติเหมือนแบบนูเทลล่าซื้อกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ใกล้เคียงมากๆ แล้วก็ healthy กว่ากันเยอะนะคะ อันนี้เราจะทำกินเอง ทำแจกหรืออะไรเงี้ยก็ได้ แล้วก็น่ารัก แล้วก็อร่อย แล้วก็ healthy ด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสูตร Nutella แบบ healthy นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำกินเองที่บ้านได้เลย คืออันนี้แพรก็ไม่ได้บอกว่ากินแล้วผอม ก็น้ำตาลที่ใช้อะไรเงี้ยก็เป็นน้ำตาลทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพด้วยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจแพรวนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ